สวัสดีครับร้านกรนะครับ กระเป๋าเอกสารนะครับ มาใหม่สุดเลยนะครับ ตัวนี้ เป็นรุ่นพิเศษนะครับ จะเป็นหนัง พี ยู นะครับ ก็จะกันน้ำได้นะครับ ตัวนี้ขายดีนะครับ แน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมขอสามนาทีนะครับ ให้ลูกค้าไปดูอัลบั้มว่ามีอะไรบ้างนะครับ สวัสดีครับร้านกรนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อสินค้าหรือไม่ก็อยากดูรุ่นอื่นเพิ่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าทุกแบบนะครับ เจ็ดสิบแจ็คนะครับ อะไรพวกนี้นะครับ Made in Japan นะครับ ก็ไปที่ Line นะครับ กดเพิ่มเพื่อนนะครับ ปกตินะ ค้นหานะครับ ก็เป็นไลน์เป็นไลน์ส่วนตัวของลูกค้านะครับ กดเพิ่มเพื่อนนะครับ ก็เอ้ยไม่ใช่โทษกดค้นหานะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับ at K R O N นะครับ K R O N นะครับ ก็คือชื่อร้านผมเลย at นะครับ มี at ด้วยนะ K R O N นะครับ แล้วก็กดค้นหานะครับ แล้วลูกค้าก็กดเพิ่มเพื่อน เสร็จแล้วก็กดแชทนะครับ อ่ะ จะมาหน้านี้เลยนะครับ ตรงนี้เป็นแผนที่ร้านนะครับ กด กดไปได้เลย กดปุ๊บ มันจะนำทางมาให้เลยนะครับ อยู่คลองหนึ่งนะครับ ออกจากฟิวเจอร์มาแล้วนะครับ เป็นแผนที่ใน Google นะ อย่างเงี้ย ผมอยู่อยุธยานะ กดนำทางปั๊บ นำทางมาให้เลยนะครับ อยู่หลังฟิวเจอร์นะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ ก็เป็น YouTube เป็น Shopee กดไปจะเป็น Shopee ผมเลยนะครับ เหมือนกัน Shopee นะ เดี๋ยวผมจะให้ดู อ่า โทษที Shopee อ่ะ มาละนะครับ ลูกค้า อ่ะ ลูกค้า โปรโมชั่นนะ โปรโมชั่นอยู่ตรงนี้นะ เลื่อนขึ้นมานิดนึง นี่คือโปรโมชั่น จะเป็นโค้ดส่วนลดของ Shopee ให้นะครับ ผมจะลงไว้ให้เรื่อยๆนะครับ กดตรงนี้นะครับ หมวดหมู่นะครับ หมวดหมู่นะ ปุ๊บ อ่ะ เหมือนกัน ผมไปแยกอัลบั้มไว้ให้เหมือนกันแบบนี้เลยนะครับ ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น แวนเวิร์นะครับ วิธีให้หมดนะครับ จะได้ดูง่ายๆนะครับ แล้วก็ Facebook ไอ จี นะครับ แผนที่ตรงนี้ เอ้ย อัลบั้ม กดเลยครับ กดปุ๊บนะครับ ถ้ามีโปรโมชั่นมันจะขึ้นตรงนี้เลย มีโปรโมชั่นให้ นี่คือ ไลน์ นะครับ อ่ะ ตรงนี้คืออะไรลูกค้าเลื่อนตรงนี้ก็ได้ แต่ไม่ต้องเลื่อนก็ได้ เพราะว่ามันมันหาไม่เจอมันเยอะ มันมีมันมีเป็นพันมีมันมีเป็นพันๆนะนะครับ นี่คืออัลบั้มแยกนะครับ เลื่อนได้นะครับ เห็นไหม กระเป๋าคาดอก กระเป๋าสะพายข้าง ดาวเจ็ดสิบนะครับ พวกนี้ก็เป็นแฟชั่น พวกพวกรันสตาร์มูฟอะไรพวกนี้นะ ซี เอ็กซ์ คลาสสิก แจ็ค แล้วก็แวน แวนสามอัลบั้มเลยนะครับ กดตรงนี้นะครับ เล็กๆนะ กดเลยปุ๊บ นี่คืออัลบั้มแยกเหมือนกันอีกแล้วนะครับ กระเป๋าเป้ หมวกนะครับ แจ็คญี่ปุ่นนะครับ นี่คือญี่ปุ่นหมดเลยนะครับ สมมุติว่าอ่ะผมเอาแจ็คญี่ปุ่นปุ๊บนะครับ เลื่อนเลยครับ เลื่อนมาปั๊บ นี่คือญี่ปุ่นนะครับ อ่ะ สมมุติว่าอ่ะเอาเอาทำลายอ่ะปุ๊บนะครับ ดูรูปไม่พอเลยขอรูปอยากจะอยากจะขอรูปเพิ่ม จะกดทักไปหาแอดมินไม่ต้องขอครับ เลื่อนครับ YouTube เลย
สวัสดีครับ ร้านกรนะครับ
อ่ะแล้วก็กดตรงนี้นะครับ สมมุติว่านะ สมมุติลูกค้าอยากจะสั่งใช่ไหมครับ อ่ะกดตรงนี้นะครับ กดปุ๊บนะครับ กดคำว่าสั่งซื้อทีนึงปุ๊บ มันจะมีเบอร์ขึ้นมา เลยว่ามีของไหม ถ้าไม่มีคือหมดนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่ะมาต่อนะครับ แป๊บนึงนะ ตัวนี้มีสองสีนะครับ สีกรมนะครับ โทษทีนะพอดีไฟมัน ไฟมันสว่างนะครับ สีกรมนะครับ คือสีนาวีนะครับ แล้วก็สีดำ สีดำนะไม่ใช่เทานะครับ สีดำเลย คือดำแบล็คเลยนะครับ อ่ะ ตัวเนื้อผ้าจะเป็นหนัง พี ยู นะครับ ตัวนี้จะกันน้ำนะครับ กันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็จะเป็นหนังที่นิ่มด้วยนะครับ คือหนังแบบนิ่มๆลื่นๆนะครับ มาพร้อมกับโลโก้นะครับ โลโก้ Converse ตัวนี้จะเป็นยางพลาสติกนะครับ ตัวนูนนะครับ อ่า เป็นยางพลาสติกนะครับ อ่า ก็สะพายข้างนะครับ ปรับได้เหมือนเดิมนะครับ ก็ยาวเลยนะครับ อ่า ช่องแรกนะครับ ก็ตัวนี้เลยนะครับ เป็นกิฟนะครับ เป็นกิฟ กิฟล็อกนะครับ เป็นกิฟล็อก เปิดมานะครับ ก็จะมี โทษทีลูกค้า วันนี้ทำที่ร้าน พื้นที่ไม่อำนวย อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ยาวเลยนะครับ เต็มพื้นที่ข้างล่างเลยนะครับ อ่ะ นี่คือช่องแรกนะครับ ช่องสองนะครับ ก็ข้างในนะครับ หนึ่งช่องนะครับ แล้วก็จะมีอีก มีอีกสองช่องนะครับ อ่า อันนี้คือข้างหน้านะครับ ข้างหน้านะครับ จะเป็นตะข่ายนะครับตะข่ายนะครับ หนึ่งช่อง นี่คือข้างหน้านะครับ เป็นตะข่าย เป็นซิปนะครับ เป็นซิป ก็ซิปเปิดปิดได้นะครับ นะ อ่ะ ซิปเปิดปิดได้นะครับ อันนี้คือด้านข้าง อันนี้คือข้างหลังนะครับ ข้างหลังจะเป็น จะเป็นช่องทึบ จะเป็นซิปนะครับ อ่ะ จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือซิปนะครับ นี่นะ ช่องทึบนะครับ ก็ข้างในมีทั้งหมด ข้างในมีสามช่องนะครับ คือเต็มพื้นที่เลยนะครับ อ่ากระเป๋าก็ ข้างใน ชั้นที่สองเนี่ยมันจะเป็นซิปแยกนะครับซิปแยกเอ้ยโทษทีจะเป็นผ้าสองชั้นนะครับตัวผ้าก็จะมีลายน้ำของ Converse เล็กๆนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็ปรับได้นะครับปรับได้เหมือนกันนะครับ มันก็ ง่ายดีนะลูกค้าปุ๊บก็หลุดแล้วนะครับ มันก็เหมือนกับรอบที่แล้วจะเป็นจะเป็น อันนี้คือเอกสารหมดเลยนะครับ ตัวนี้ตัวตัวนี้ตัวนี้มีสองสองช่องนะครับแล้วก็นี่เอกสารเล็กแล้วก็ตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้โอ้โหผมมีเยอะนะครับเอกสารอะ แล้วก็ตัวนู้นนะครับตัวนู้นจะเป็นหนังมันๆเงาๆนะครับที่กันน้ำได้เหมือนกันนะครับ